สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มงงจู่ๆสาวกระโดดซ้อนจักรยานยนต์ขอให้พาไปนั่งรถเล่นวอนผู้ปกครองดูแลเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนนายธนวินเปิดเผยกับ khaosod ออนไลน์หลังโพสต์คลิปลงใน ติ๊กต็อก เป็นเหตุการณ์ที่มีหญิงสาวแปลกหน้าเขามาขอซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปนั่งรถเล่นก่อนกระโจนขึ้นมาท้ายรถว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อในตลาดแห่งหนึ่งที่ตำบลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตอนแรกตนเห็นผู้หญิงแปลกหน้าคนนี้ซึ่งไม่เคยเห็นหรือรู้จักกันมาก่อนนั่งที่โต๊ะยาวสำหรับนั่งพักทานอาหารอยู่ในร้านก็ไม่ได้สนใจอะไรและไปซื้อของของตนเองพอไปจ่ายเงินก็เห็นเขายืนจ้องหน้าตนอยู่จากหน้าร้านกระทั่งตนออกมาเขาก็วิ่งพรวดเข้าหาบอกว่าพาหนูไปขับรถเล่นหน่อยตนก็ปฏิเสธแต่ยังถูกตื้ออยู่ตลอดได้แต่บอกว่าน้องเป็นผู้หญิงจะมาขอไปด้วยกันแบบนี้ไม่ได้นะก่อนเขาจะกระโดดขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของตน สองถึงสาม ครั้งนายธนวินกล่าวต่อว่าพอตนดูท่าทางตอนแรกก็กลัวจะเป็นมิจฉาชีพแต่พอดูจากสายตาและคำพูดก็คิดว่าเขาอาจจะป่วยหรือเปล่าซึ่งขณะเกิดเรื่องก็มีพนักงานร้านคอยยืนดูตลอดกระทั่งนานเข้าพนักงานในร้านจึงออกมาช่วยกันคุยบอกว่าอย่าทำอย่างนี้และดูว่าน่าจะรู้จักกับน้องคนนี้เพราะเห็นเรียกชื่อกันพอสบโอกาสตนจึงออกมาได้และนำคลิปมาโพสต์ซึ่งก็มีคนทักเข้ามาว่าเขาพักอยู่ละแวกนั้นแต่ไม่ทราบว่าเขาป่วยเป็นอะไรหรือไม่ส่วนตัวรู้สึกสับสนและมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงฝากผู้ปกครองของเขาหากเขาป่วยจริงก็อยากให้ดูแลดีๆหากไปเจอคนอื่นที่คิดไม่ดีก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรเพราะเวลานั้นก็ดึกแล้วและอาจจะอันตรายได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ